อย่าลืมนะครับบัณฑิตท่านใดต้องการรูปนะครับไป
สองสามครับนิ่งครับ ครับเสร็จเรียบร้อยขอกราบขอบพระคุณมากครับ สำหรับบัณฑิตท่านใดที่ต้องการจองรูปนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับบริเวณร่มสีขาวสองใบตรงนั้นนะครับ มีหลายราคาให้เลือกนะครับตั้งแต่สามร้อยจนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
บัณฑิตทุกๆคนบัณฑิตราชมงคล นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนา แล้วก็ที่ตากนี่ด้วย วันนี้ อาจารย์ดูความ พร้อม ความเรียบร้อย ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกที่เข้ามาแล้ว เพราะตรงเวลา เก้านาฬิกานะที่เราจะเจอกันตรงยังก่อนเวลาสักด้วยซ้ำ ก็คิดว่าในสิ่งที่ ทีมงานของพวกเรา ในการซ้อมนะครับเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงเช้าเนี่ย ก็คงจะ ถูกได้รับคำชมนะครับ เพราะว่าในในในการเข้ารับพระราชทานปริญญาจริงๆเราก็จะมักจะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็นำมา วิพากษ์วิจารณ์หรือมา discussion กันว่าของใครเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นการ กึ่งกึ่งชมหรือติ ใน กลุ่มบางกลุ่มนะครับว่ากลุ่มนี้ดีมากๆกลุ่มนี้มีปัญหาอย่างไรซ้อม เอ่อให้ความสำคัญพิธีมากน้อยแค่ไหนแต่อาจารย์เห็นครั้งแรกตรงนี้ก็ชื่นชมแล้วนะครับก็ทั้งตัวบัณฑิตเองและก็ตัว ทีมงานซึ่งก็ได้แก่ก็อาจารย์และเจ้าหน้าที่ของพวกเรา และจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีซ้อม กันอีกนะครับที่กรุงเทพเนี่ย ตอนนี้อาจารย์ก็คิดว่าพวกเราก็ความพร้อมของพวกเราก็คง ทั้งตัวนักศึกษาเองพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงจะพร้อมในเรื่องที่พักในเรื่องเตรียมเรื่องการเดินทาง เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมนะครับ ในสิ่งที่สำคัญความพร้อมเนี่ยอาจารย์จะอยากให้พวกเราพร้อมจนถึงวันที่จะเข้ารับพระราชทาน ปริญญานะครับ เพราะว่าบางคนก็ในช่วงเวลาซึ่ง อาจจะ ไม่ถึงไม่ถึงเดือนเนี่ย จะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวแล้ว นะครับ ไม่จะเดินทาง จะทานอาหารจะดูแลสุขภาพอย่างไรเนี่ยต้องให้พร้อมเหมือนคนที่จะเหมือนกับคนที่เตรียมจะบวช เตรียมจะแต่งงาน ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่ง ในหลวงท่านก็โปรดเกล้านะครับ ให้สมเด็จพระเทพ นะครับรัตนราชสุดาเนี่ยได้มาพระราชทานปริญญาบัตรให้เราก็เป็นครั้งหนึ่ง ในชีวิต ซึ่งสำคัญมากในในระดับปริญญาตรีเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นเป็น เป็นอะไรที่สุดแล้วในชีวิต แล้วก็นักศึกษา บัณฑิตแล้ว เป็นบัณฑิตแล้วแล้วก็ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็เฝ้ารอคอย ในวันนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วก็ ทุกคนก็ดีใจให้กับ ครูบาอาจารย์ก็ดีใจกับพวกเราทั้งหมด เราเคยพบกัน น่าจะตอนปัจฉิมนิเทศนะครับ อาจารย์ก็คิดว่าเราได้ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดกิจกรรมว่าเราจะออกไปผจญโลกไปออกไปช่วยเหลือสังคม ได้อย่างไรเนี่ยนะครับ โดยภายใต้ สิ่งที่คาดหวังของมหาวิทยาลัยก็คือผลิต คนดีคนเก่ง นะครับผลิตคนที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีออกไปสู่สังคม นะครับ เราก็ได้ พูดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจากวันนั้นมานักศึกษาก็ได้ออกไป ช่วยเหลือสังคมอยู่ในสังคมแล้วรับใช้สังคมแล้วนะครับระยะหนึ่งละ เราเลื่อนมาก็หลายเดือนทำให้ทุกบางคนมีปัญหา นะครับที่จะเข้ารับให้ทานไม่ได้เหตุจากการเลื่อนมาเนี่ยก็ก็ทางกำลังทำเรื่องให้ ให้เข้ารับในปีในเดือนพฤศจิกายน ก็คาดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะพูดกับ ลูกลูกศิษย์เสมอนะครับ เราออกไปทำงานแล้วเนี่ย นะครับ เรา ถือเป็นประจำใจเลย ว่าเราต้องทำงานเพื่องาน นะครับ ซึ่งสองผู้ยิ่งใหญ่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองแล้วท่านพระพุทธทาสเองก็เน้นตรงนี้ว่าเราทำงานเนี่ย ต้องเพื่องาน นะครับในคำคำนี้อาจารย์ก็เคย สาธยายแล้วว่า เราออกไปทำงานเนี่ยสมัยหนึ่งเรามักจะดูที่ตัวเงินใช่ไหมครับ เพราะว่ามีเงินแล้วมันบันดาลสุขทุกอย่างแต่มันไม่ใช่สุขจริงๆในชีวิตและก็ในการทำงาน ในการทำงานก็คือตั้งใจทำงานให้ให้ ให้เสร็จเป็นผลสำฤทธิ์เป็นผลของเราแล้วเราก็ภาคภูมิใจในงานนั้นมากกว่าเงินที่จะได้รับส่วนถ้า เงินนะครับหรือรายได้ที่จะตามมานะให้ถือเป็นองค์ประกอบถ้าเรามีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้ว นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะตาม มานะครับเพราะฉะนั้นก็ให้นึกในใจว่าเราคงจะทำงานเพื่อให้งานดีที่สุด นะครับมากกว่าจะให้เงินมากที่สุด นะครับอันนี้ก็ขอ ย้ำในตรงนี้และอาจารย์ก็จะพูดอย่างนี้ตลอด นะครับ ส่วนในสิ่งหนึ่ง ที่เมื่อทำงานแล้วจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย นะครับ อาจารย์ก็จะขอเล่า เรื่องซึ่งเล่าโดยอาจารย์อาจารย์ยอดเยี่ยมซึ่งเป็นอาจารย์เป็นสถาปนิกแล้วก็น่าจะสอนอยู่หลายสถาบันสอนอยู่ที่ลาดกระบังด้วยนะครับ ท่านก็บอกว่า พวกเราอ่ะ มันจะสำเร็จได้มันจะต้องมีองค์ประกอบ นะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับสำคัญจริงๆเนี่ยอยู่สามอย่างด้วยกัน ท่านเปรียบเหมือนว่าเรามีกระดาษสามแผ่นซ้อนกันอยู่เนี่ย แล้วมองไปที่เป้าหมาย ที่แสงเทียนเนี่ย ถ้ากระดาษสามแผ่นเนี่ย มันทึบอยู่นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นแสงเทียนคือความสำเร็จ ท่านบอกให้พยายามเจาะรู กระดาษทั้งสามแผ่นเนี่ย นะครับให้กว้างและก็จัดให้ตรงกันเราก็จะมองเห็นแสงเทียนคือความสำเร็จข้างหน้า กระดาษแผ่นแรก ที่จะเจาะรูก็คือความรู้ความสามารถ ของพวกเราที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นะครับก็ความรู้ความสามารถเนี่ยอาจารย์ก็ได้เคยบอกตอนปัจฉิมแล้วว่า จากโรงเรียนจากมหาลัยเนี่ยเราจะได้ไป อาจารย์ว่าเก่งคนเก่งที่สุดเนี่ยนะ จะรับจากอาจารย์เนี่ยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปจะรับไปประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นที่ อันหนึ่งในสี่เท่านั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาจะต้องไปเติมเต็มเอง และขณะเดียวกันเนี่ยในโลกแห่งความรู้ใบเล็กๆลงมาเนี่ยนักศึกษาจะต้องเรียนรู้ นะครับสร้างความรู้หาความรู้หรืออาจจะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเนี่ยทำตัวให้มีความรู้ความสามารถให้มากขึ้น แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ความรู้ เรียนได้ตลอดชีวิต นักศึกษาหาข้างนอกหรือกลับเข้ามาหา เข้ามาหาในข้างในมหาวิทยาลัยครูอาจารย์ก็เรานอกจากที่จะรับดีๆจากสิ่ง ดีๆจากศิษย์แล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้กับศิษย์เติมให้เต็มร้อยหรือมากกว่าร้อยให้ได้ กระดาษใบที่หนึ่งเจาะรูเรื่องความรู้แล้วนะครับ กระดาษใบที่สองซึ่งยังบังเราอยู่เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของเราละความขยัน ความตั้งใจ ความรับผิดชอบ นะครับ เป็นเรื่องของการ ปฏิบัติตนในสังคมแล้ว นะครับก็จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเราสังคมเราต้องการมากกว่าคนที่เก่งนะครับ คนที่รับผิดชอบในงานนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยสังคม ยอมรับมากกว่าคนที่เก่ง เก่งเป็นรองนะครับ ใบที่สองทะลุไปแล้วส่วนใบที่สามมันจะสำเห็นแสงเทียนได้ไหมสำเร็จหรือไม่เนี่ย ก็คือโอกาส ในโอกาสก็คือคำว่าบุญวาสนาเรานั่งรอบุญวาสนารอสมัยถ้าเคยอ่านนิทานสมัยเด็กๆจะมีราชรถมาเกยเนี่ย มันมันยากแล้ว ยิ่งในตอนนี้คนเยอะขึ้น การแข่งขันสูงขึ้นเนี่ย การนั่งรอโอกาส จะไม่ประสบความสำเร็จ การจะเข้าสู่โอกาสนั้นมีองค์ประกอบของอะไร นะครับ จะต้อง รู้สถานการณ์ตลอดเท่าทันสถานการณ์ตลอด กระดาษทั้งสามใบเมื่อเจาะรูเนี่ย สามใบซ้อนกันมันก็จะเริ่มมองเห็นแสงเทียนแล้วแต่จะเห็นเปลวเทียนชัดขนาดไหนเนี่ยนักศึกษาก็ต้อง ขยาย ให้รูกระดาษเนี่ยตามที่อาจารย์ยอดเยี่ยมได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ขยายรูให้กว้างมากที่สุดความรู้มากที่สุด การรับผิดชอบในงานการซื่อสัตย์ การตรงต่อเวลาการเป็นที่ยอมรับสังคม มากที่สุดรูขยายมากที่สุดมันก็จะเห็นความสำเร็จมากที่สุด แล้วการเข้าสู่โอกาสรู้สถานการณ์ ปรับตัวให้เข้าสถานการณ์เข้ากับสังคมได้ก็จะเป็นกระดาษช่องที่สามที่อาจารย์ยอดเยี่ยมได้เล่าให้ฟังไว้นะครับแต่ทั้งหมดนี้เราจะต้องรู้ว่าเราประเมินตัวเองก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน จะก้าวไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร ถ้าไปในทาง ธรรมะนิดก็คือจะต้องมีสติตลอดที่จะทำสามกระดาษสามแผ่นนี้ ให้มองเห็นเปลวเทียนให้ได้ไม่ใช่ว่าฉัน ก็ไม่รู้เจาะรูโดยใจร้อนโดยรีบอะไรไปเนี่ยมันก็กระดาษก็แทนที่มันจะเรียงกันแล้วก็มองเห็นแสงเทียนเนี่ย มันก็จะไม่เกิดมันกลายเป็นลบขึ้นมาเราต้องมีสติตลอดนะครับและกระดาษทั้งสามใบมีรูช่องเข้าไปสู่ความสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับมองเห็นแสงเทียนแล้วเนี่ย อาจารย์ยอดเยี่ยมก็บอกต่อว่าแต่ทั้งหมดเนี้ย ถ้าเราเก่งแล้วเราประสบความสำเร็จใน ในตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าสังคม ไม่ดี เราอยู่ไม่ได้คนเราเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเพราะฉะนั้นน่าจะมีกระดาษใบที่สี่ เจาะรูมาบังอีกอันหนึ่งต้องพยายามเจาะรูแล้วให้มองเห็นแสงแห่งความสำเร็จให้ได้ใบที่สี่นี่คือความมีจริยธรรม คุณธรรมศีลธรรม ในสิ่งเหล่านี้นะครับนักศึกษาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ มองเห็นแสงเทียนมองทะลุอุปสรรคข้างหน้าขยายโอกาสข้างเราให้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 มากขึ้นโดยมีสติและรู้ตัวเองนักศึกษาก็จะประสบความสำเร็จและสิ่งที่ภาคภูมิที่สุดก็คือตัวเราเองทำงานเพื่องาน นะครับคุณพ่อคุณแม่สังคมครูบาอาจารย์ก็จะอยู่ด้วย ความสุข นะครับอยู่ในสังคมที่เจริญก้าวหน้าไปโดยไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา มาอยู่ร่วมเนี่ยนะครับเราก็ขจัดออกไป ในความภูมิใจตรงนี้นะครับก็พวกเราก็จะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จะส่งบัณฑิต ออกไป นะครับทำงานเพื่องานแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จโดยใช้ความรู้ความสามารถความขยันมีรอบคอบมีสติซื่อสัตย์ มีรู้จักโอกาสทันสถานทันสถานการณ์โลกตลอดแล้วสุดท้ายมีจริยธรรมศีลธรรม นะครับสิ่งนี้ สังคมเราก็จะอยู่ด้วยความสุขอาจารย์ก็คิดว่าพวกเราจะเข้าสู่พิธีการที่ครั้งหนึ่งในนิทิศในชีวิตเนี่ยนะครับเป็นจุดสำคัญเนี่ย ได้สมดังปรารถนาของพวกเราคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และ แล้วก็สถาบันนะครับ แล้วก็ในสิ่งหนึ่งก็ได้พูดเสมอว่า ความก้าวหน้าของศิษย์เก่าจะเป็นตัวชี้วัด ว่ามหาวิทยาลัย ยอดเยี่ยมขนาดไหนก็จะต้องฝากตรงนี้ไว้แล้วก็ขอให้นักศึกษาได้สำเร็จเข้าสู่ความสำเร็จทำงานเพื่องานนะครับแล้วก็ที่สำใกล้ๆนี้ก็คงจะจะเข้าสู่ พิธีพระราชทานเนี่ยได้ได้ตามที่ใจหวังไว้ทุกๆคนขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อวยพรบัวใบรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ ในลำดับต่อไปเราก็จะ ให้ชม วิดีทัศน์กันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อชมไป